Put your hands up เอายาย dance หน่อย เราเบิกบานเหลือเกินเพลิดเพลินยายหลาน
ไม่มีงานและการนั่งนอนเรื่อยไป
ไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวหาย
มีแต่วัวและควายยายไปรักมา
ไอ้ชิบหายเดี๋ยวตำรวจจับกู ช่วงนี้ยิ่งดวงไม่ค่อยดีอยู่ ว่าจะไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดซะหน่อย
ยายตื่นเรียกไปจะเที่ยงแล้ว ยายพูดตบลวงลึง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายนิมนต์พระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักหนาเย้ยปึงดีช่างบาปนาแช่งกูให้ตายไอ้ชิบหายอีกแล้วนะมึง ทั้งปีเลย วันนี้ไม่ว่างไม่ใส่ไม่ใส่ เรียนออนไลน์มาตั้งหลายเดือนมึงเรียนรู้เรื่องมั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลยยาย
อ้าว แล้วมึงจะเรียนทันเพื่อนเขาเหรอ
ทันแน่นอนเพราะไม่รู้เรื่องกันทั้งห้องเลยยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงไปเอาความมั่นใจนี่มาจากไหน
ก็ตั้งแต่เรียนออนไลน์มาครูเพ็ญศรีแกไม่รู้ตัวว่าแกลืมเปิดไมค์
อ้าวชิบหายแล้ว แล้วทำไมมึงไม่บอกแก
ก็แกปิดไมค์ของทุกคนเลยอ่ะ
เออ เละเทะ
เณร พวกเราวิ่งหนีอะไรกัน
อืม วิ่งหนีแบบไม่รู้ว่าวิ่งทำไมนี่
เออนั่นสิทำไม
ผีหลอกครับหลวงตา
เฮ้อผีเพอมีจริงที่ไหน เราเป็นพระเป็นเณร กลัวผีได้ยังไง อย่าไปเชื่อเรื่องไร้สาระ มาอนุสเวนะ อย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมา มาปรัมปรายะ อย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำสืบสืบกันมา มาอิติกิรายะ อย่าได้ยึดถือโดยตื่นข่าวว่าได้ยินอย่างนี้
เรียกอยู่ได้ ก็มาแล้วนี่ไง
เฮ้ย มาได้ยังไง
อ้าว ก็เห็นเรียกมามาอะไรเนี่ย ฉันก็เลยมาตามคำ request
ผีผีหลอกช่วยด้วยผีหลอกพระ ช่วยด้วย
ป่านนี้เรารถโรงเรียนยังไม่มาอีก
คือมันไม่มีถนนนะยาย
เออว่ะ ไอ้คนวาดมันขี้เกียจอะสิ เฮ้ย
พระพวกนั้นโกยแนบเลย นึกว่าจะได้เพื่อนใหม่
มึงนี่เล่นรุ่นใหญ่เลยนะพระเจ้าก็ไม่เว้น
ก็เขาเรียกฉัน
<laughs> เออเว้ย กูเห็นประโยชน์ของมึงแล้วใช้เฝ้าบ้านได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่หมา
เฮ้ย มึงมันประเสริฐกว่านั้นเยอะ อาหารก็ไม่ต้องให้ ไม่เฮาทรงเดชสร้างความรำคาญเพื่อนบ้าน
ทำอย่างกับมีเพื่อนบ้าน
เขาย้ายบ้านหนียายไปหมดแล้ว
ฉันเลยไม่แปลกใจเลย
พูดอยู่ไกลซะจนกูไม่ได้ยินเลยนะ
<laughs>
ยาย แล้วเราไม่ต้องทำบุญให้นะจักรแจ๊ะเหรอ เห็นในละครเขาบอกว่าผีหิวส่วนบุญ
หยุดตบปากเดี๋ยวนี้หยาบคายให้เกียรติกันหน่อย สมัยฉันเป็นคนฉันน่ะเป็นคนไม่มีศาสนาไม่กลัวพระไม่หิวบุญ
ไม่นับถือศาสนาเลยเลยเหรอ
อย่าพูดแบบนั้น เดี๋ยวทัวร์ลง ฉันไม่มี เอฟ ซี ถ้าทัวร์ลงแล้วก็เละแน่ๆ ฉันนะแค่ไม่แบ่งแยกศาสนา อันที่จริงเรียกว่านับถือทุกศาสนาเลยก็ได้
ไม่งงแย่เหรอ แค่ท่องอิติปิโสบทเดียวผมก็จำไม่ได้แล้ว ครูเพ็ญศรียังจะบอกให้ท่องถอยหลังอีกโอ้
ประสาทแท้ยายครูเป็นสีนี่ มันไม่งงหรอก ทุกวันนี้เราก็เป็นแบบไอ้จักรแร้มันนั่นแหละ
เจ๊ก็แจ๊
เออตามนั้นเพียงแต่เราไม่รู้ตัว เราตั้งศาลพระภูมิตามแบบศาสนาผี
ถูก
ทำพิธีบวงสรวงแบบพราหมณ์
very good
ฉลองคริสต์มาสแบบคริสต์
exactly ยายพืชถือ
พูดถูก
เอาซะหน่อยเดี๋ยวจะเครียด
เออ ดีเหมือนกัน นี่ถ้าไม่กลัวแป๊กกูจะเล่นมุกไวยพจน์เพชรพืชเย้ย ไวยพุทธเพชรพจน์เย้ย ไวยพจน์ตตพืชเย้ยไวยพจน์เพชรสุพรรณเย้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว มุกคาเฟ่คลาสสิก
จะว่าไปแล้วมึงนี่ก็ดูเข้าขากับกูดีนะ
ขาไม่ครบเดี๋ยวไปเรียกหลวงลุงมาให้ครบสี่
เฮ้ยไม่ใช่ขาดัมมี่
ดัมมี่คืออะไรอะยาย
เดี๋ยวกูสอน
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เหมาะสม
เดี๋ยวเพื่อนที่โรงเรียนมันก็สอนเอง
เย้ย
ทีแรกนะผมนึกว่าหมายถึงม้าเห็นบอกว่ามีสี่ขา
เม็ดหนึ่งแบ่งได้สี่ขาเหมือนกัน
เย้ยงั้นเดี๋ยวกูไปทำอุปกรณ์ก่อนเย้ยพอแล้วกูเหนื่อย
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยายดุกดุยดุกดุยนกกระปูดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย